สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมใน อี พี ที่ห้าแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนการตัดเกรดบนโปรแกรม Excel ครับผม มาดูกันว่าจะทำยังไงนะครับผม อันดับแรกเลยเรามาตั้งชื่อก่อน ชื่อนักศึกษาทำกรอบนะครับ ชื่อนามสกุล แล้วช่องต่อมาเป็นช่องคะแนน ก็ช่องเกรดนะครับ ก็เรามาทำกรอบนะครับ ที่บล็อกนี่นะครับ กรอบอย่างนี้นะครับผม แล้วเราไปเอารายชื่อนักเรียน แล้วก็คะแนนเกรดคะแนนของนักเรียนนะครับ ซึ่งผมเตรียมไว้แล้วนะครับผม เราก๊อปชื่อก่อนนะครับ Copy นะครับลากลงมาแบบนี้ คลิกขวานะครับ Paste Special นะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็เป็น Volume and Number Format นะครับ ได้แบบนี้ ช่องไม่พอเราก็ขยายไป ก็เรามากรอบคะแนนนะครับ ลากลงมา แล้วก็ Paste Special นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ Volume and Number Format นะครับ จัดให้มันอยู่กึ่งกลางนะครับ ถัดไปเรามาดูว่าเราจะทำเกรดอะไรบ้างนะครับผม ก็จะมีเกรด A เกรด B เกรด C เกรด D แล้วก็ F นะครับ เกรด A เนี่ยผมจะตั้งไว้ที่คะแนนที่ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อย เกรด B ผมจะตั้งไว้ที่ เจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบเก้า เกรด C หกสิบ นะครับ ถึง หกสิบเก้า เกรด D ห้าสิบ ถึง ห้าสิบเก้า กับเกรด F นะครับ ก็คือ ศูนย์ ก็คือ ศูนย์ ถึง สี่สิบเก้า ไม่ผ่าน เมื่อเราทำการทำเกรดตารางแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เรามาลิงก์สูตรกันเลยนะครับ สูตรนี้ทำคนเดียวพอนะครับ เราค่อยก๊อปสูตรไปหาคนอื่นได้นะครับ มันลิงก์กันได้นะครับ ซึ่งจะทำแค่คนเดียวนะครับ ทำแค่คนแรกนะครับ อย่างเช่นผมจะทำคนนี้คนแรก คลิกที่ช่องนี้นะครับ โอเคนะครับ สูตรจะมีว่าเท่ากับ if ก็คือ if นะครับ เอ่อ วงเล็บเปิดนะครับ เราไปทำคนนี้เรามาดูว่าเขาอยู่คอลัมน์ไหนนะครับ ช่องไหนนะครับผม อย่างเช่นคนนี้อยู่ที่คอลัมน์ D นะครับ คะแนนตรงนี้คอลัมน์ D ก็ช่องที่ห้า แล้วก็พิมพ์ว่า D ห้า นะครับผม มากกว่า ถ้ามากกว่านะครับ เจ็ดสิบเก้า ขึ้นไปเนี่ย ได้เกรด A นะ ลูกน้ำ แล้วก็ฟันหนู เกรด A ฟันหนู เท่านี้เราก็จะได้เป็นทำสูตรลิงก์เกรด A แล้วนะครับผม ต่อมาเรามาทำเกรด B นะครับผม กดลูกน้ำนะครับ if ครับ if วงเล็บเปิดนะครับผม ช่อง ดี ห้า เหมือนเดิม เสร็จแล้ว เกรด B มาถ้ามากกว่า หกสิบเก้า ลูกน้ำฟันหนูนะครับ ถ้ามากกว่า หกสิบเก้า ได้เกรด B นะครับผม เขียน B แล้วก็ฟันหนูนะครับผม มาทำเกรด C นะครับผม if วงเล็บเปิดนะครับผม B ห้า มากกว่านะครับ เกรด C ห้าสิบเก้า นะครับ ลูกน้ำ C นะครับผม แล้วก็ฟันหนูครับ แล้วก็ลูกน้ำนะครับผม ทำเหมือนเดิมครับ เราต้องทำทุกเกรดนะครับ เขียนสูตรเสร็จแล้วครับ ต่อมาเรามาดูที่ if ของเรามีกี่ if นะครับผม เราจะใส่วงเล็บปิดเท่านั้นนะครับผม นับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ อ่ะ ฉะนั้นวงเล็บของเราจะมีสี่วงเล็บนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็กด enter ครับผม ก็จะได้เกรด เห็นได้ว่าคะแนน เจ็ดสิบเจ็ด จะได้เกรด B นะครับผม ต่อมานะครับ เรามากดตรงมุมช่องเกรด B นะครับผม ให้มันเป็นตัวหนังสือบวกแบบนี้ ก็ลากลงมาเลยนะครับผม จะเห็นได้ว่าเกรดก็จะออกมาแล้วนะครับ มาตรวจดูว่ามันตรงเกรดหรือเปล่า เช่น เจ็ดสิบสาม เนี่ย ได้เกรด B เนี่ย อยู่ระหว่าง เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า เอาถูกต้องครับผม เจ็ดสิบเอ็ด ก็เกรด B เหมือนกัน ห้าสิบเก้า นะครับ เกรด D มา มาดูที่เกรด A นะครับ เกรด A นี่เห็นได้ว่า แปดสิบเอ็ด อยู่ระหว่างใน แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ก็จะได้เกรด A สี่สิบหก นะครับ ได้ติด F ไป เพราะว่าต่ำกว่า ห้าสิบ นะครับผม ยังไงกันบ้างครับผม สำหรับการตัดเกรดแบบรวดเดียวอย่างนี้ง่ายใช่ไหมครับผม สำหรับผมวันนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับผม โปรดติดตาม อี พี ต่อไปนะครับว่าผมจะสอนเรื่องอะไรนะครับ ขอบคุณครับ